มาม่าเกาหลีกันค่ะทุกคนค่ะคืนนี้นะคะ แบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากเลยค่ะพี่อุทุกคนแต่แบบอยากโชว์กุ้งก่อนนะคะ ทุกคนดูกุ้งดิแบบตัวโตมากไปกันค่ะ ทุกคนมันแบบน่ากินมากพี่อูก็เลือกเป็น บะหมี่แห้งรสแบบต้มยำมันกุ้งนะคะอร่อย เด็ดค่ะ เพราะว่าพี่อูใช้น้ำซุปกุ้งนะคะแล้วก็ลวกเส้น นี่ signature ของเราค่ะทุกคน มาทุกคนแบบน่ากินมาก หวาน บะหมี่จะหมดไหมเนี่ย กุ้งแบบแน่นๆมากอะ อร่อย แน่นๆมากทุกคนนี่มา ยังไงดียังไงดี ได้ยินเสียงไหมคะเด้งมากหวาน ที่สุดอะอร่อยอร่อย อ่ะ อืม อืม กุ้งอร่อยมากทุกคน บะหมี่ก็อร่อยเพราะแบบว่าได้น้ำจากมันกุ้งอ่ะทุกคน อร่อยมาก กินแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยเนาะ อร่อย เนื้อเด้งมากทุกคนค่ะ ที่สุดอ่ะนี่ให้ดู อร่อยมาก อร่อยเลยอร่อย เด็ด ใครอยากกินนะคะ วัน พฤหัสเดินทาง นะคะ ที่สุด หมดไหม หมดพี่อุปอย่าง มา จะไปประกวดกินแล้วเนี่ย อร่อย ใครอยากกินสั่งนะคะ สั่งได้เลยเดี๋ยวทยอยตอบแชทให้ หมดไหมคำนี้หมดไหม อร่อย กุ้งลายสิงโต ที่สุดของกันตังทะเลสดนะ ถ้าที่อื่นไม่กล้าการันตีว่ากุ้งกี่วัน ของตัวเองเป๊ะ อร่อยอยากกินรีบสั่งเข้ามานะคะ อ๋อ ขอตัวไปกินก่อนดีกว่านะคะ บ๊ายบาย